สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Sklifestyle ยี่สิบ เช่นเคยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าห่างหายไปหลายวันมากๆเลยนะ พอดีว่าไป holidays กับเด็กๆมานะคะ แล้วก็กลับมาก็เริ่มทำงานเรียนเรียนหมายถึงว่านุ่นเนี่ยเคยทำเสริมสวยมาก่อนเนาะ อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็อยู่ที่ประเทศลาวด้วยนะคะ แต่ทีนี้พอเรามาอยู่ที่นี่เราต้องใช้ใบของประเทศนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานที่นี่ได้เนาะ ก็เลยต้องเริ่ม restart ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าคนอื่นเขาก็ถ้าแบบว่ายังไม่เป็นมาก่อนเนาะเขาก็จะเรียนประมาณ สาม หรือ สอง ปีนะคะ แต่นุ่นเนี่ยแค่ปีเดียวก็คือจบนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะที่อยากจะมาพูด แต่วันนี้อยากจะมาเปิดน้ำหอมที่ไปที่ไปซื้อมาจากช็อปช็อปหนึ่ง แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นของอะไรนะคะ ก็คือแบบว่าก่อนหน้านี้เวลาเราไปซื้อกระเป๋านะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะ ก็คือแบบว่า เอส เอ เนี่ยเขาให้น้ำหอมมาตลอดทุกครั้งที่เราไปนะคะ แต่ว่าเขาจะให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ หรือเป็นเพราะว่าเขาชอบเราหรือเปล่า หมายถึงว่าคนที่เขาบริการเรานะคะอืมคือแบบว่าเราเป็นลูกค้าประจำที่นั่นแล้วเขาก็ให้มาทดลองเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็ชอบหลายๆกลิ่นเนาะ แต่กลิ่นเนี้ยมันเป็นอะไรที่นุ่นอยากจะแนะนำให้สาวๆมากๆเลยนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะ งั้นไปดูกันเลยเนาะ เพื่อที่จะได้แบบไม่นานจนเกินไป และตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วย ก็คือง่วงนอนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดให้ดูก่อนไปนอนเนาะ ก็นี่ค่ะ เป็นของ Louis Vuitton นะคะ เมื่อวานไปซื้อที่ช็อปมา ก็คือเขาจะคลุมอันนี้ให้นะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้มันเปียกนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานเนาะ ก็ก็จะเป็นกล่องแบบพอดีว่าแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีกล่องชิ้น เขาก็จะห่อแบบน่ารักมากเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ก็คือแบบว่า จะเอามาแกะให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันนะคะ ปกติแล้วนุ่นก็จะใช้แบบว่าที่เขาให้แบบทดลองมาเนาะ ก็วันนี้ก็คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆ อยากให้ทุกคนได้แกะพร้อมกัน ให้ได้ดูพร้อมกันนะคะ นี่ เอา หมุนถูกไหมเนี่ย <laughs> ก็จะเป็น เห็นไหมคะ อาจจะสว่าง ไปนิดนึงนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Louis Vuitton นะคะ แอล วี เดี๋ยวแกะให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแกะแบบด้านข้างอย่างนี้เนาะ นี่ของเขาก็จะแบบ เป็นสีขาวนะคะ ข้างในก็ อ่ะเป็น กล่องสีขาวเช่นกันแต่ว่า นี่ คือแบบว่า น่ารักจังเลยอะ่ะ เออ สวยมากเลยนะ ดูกล่องเขาแบบว่า น่าเก็บสะสมมากเลยนะ ข้างในนะคะก็จะเป็น อย่างนี้ นี่ เห็นกันไหมคะ อันนี้จะอ่านว่า Le jour se lève เอ่อ คือไม่แน่ใจว่า อ่าน เสียงจะถูกไหมออกออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวอยากจะเปิดให้ดู อันนี้คือแบบ แอล วี แบบสวยดูแบบหรูหรามากเลยนะคะ ดูแบบ luxury มากเลยนะ ข้างในก็จะเป็นแมกเนต แบบนี้นะคะ กลิ่นเนี่ย อันนี้คือยังไม่ฉีดนะ แต่คือกลิ่นเนี่ยออกมาแล้วนะ คือแบบว่า เดี๋ยวจะ วันนี้ฉีดอีกกลิ่นหนึ่งตั้งแต่เช้าก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้เลยนะ ขนาดทำงานนะคะทั้งวัน ก็เดี๋ยวจะฉีดใส่หลังมือให้ทุกคนได้ ฉีดแค่นี้พอ กลิ่นแบบ หอมแบบ ดอกกุหลาบ ผสม อะไรนะ เขาเรียก วานิลาวานิวานิลานะคะ กุหลาบผสมวานิลา ก็กลิ่นจะแบบว่า หอมมากเลยนะคะ จะจะเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบเป็นสายหวานนะคะ วันไหนที่แบบว่า อยากจะแต่งตัวหวานๆที่แบบคุณหนูคุณหนูใส่ชุดสีชมพูนะคะ อันนี้คือเหมาะมากๆนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า เวลาฉีดไป ประมาณ สิบห้า นาทีกลิ่นของเขายิ่งจะหอมหวานมากขึ้นนะคะ ก็จะแบบว่า ติดทนนานมากๆ อันนี้คือแนะนำมากๆเลยนะคะ อันนี้ในขนาด กี่ มิลลิลิตร นะ ลืมดูเหมือนกัน พอดีว่าเพิ่งเปิดให้ทุกคนได้ดู ณ ตอนนี้คือทุกคนก็เห็นพร้อมกันนะคะ ก็เลยจำขนาดไม่ได้เนาะ ขนาดดูตรงไหนเนี่ย อืม ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่าจำขนาดไม่ได้ อ๋อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ จะอยู่ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม อืม ไม่เห็นหรอก เพราะว่ามัน ขาวมากๆเลยนะ โอเค อ่า อันนี้คือ อยากจะบอกว่าเหมาะมากนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบแบบหวานๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ากลิ่นเนี้ย คือนุ่นได้ทดลองใช้เป็นขวดแบบ อันเล็กๆแบบทดลองแบบนี้นะคะ เขาให้มาหลายขวดมาก อ่า ได้หลายชิ้นมากๆ แล้วทีนี้เวลาเราใช้ไป เพื่อนรุ่นพี่รุ่นป้าหรือว่ารุ่นน้องก็ทักแบบ เอ๊ะ ยูใช้น้ำหอมอะไร ทำไมมันหอมขนาดนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ เราก็ชอบด้วยเนาะ เราก็ เออ ฉันต้องไปซื้ออะไรเงี้ย แล้วเราก็เลย เมื่อวานก็เลยได้ไปซื้อมานะคะ อันนี้คือชอบมาก ชอบมากๆ คืออยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ไปทดลองกันนะคะว่าจะหอมแบบ คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะ แต่ถ้าใครชอบสายหวาน อันนี้คือ recommend มากๆนะคะ คือราคาจะอยู่ที่ อ๋อ ลืมเอากระดาษไปให้คุณป้าละ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสามสิบห้า ยูโรนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ยูโรนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งดราม่ากันเนาะ เพราะว่าจำราคาไม่ได้จริงๆ แล้วใบก็เอาไปให้คุณป้าเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็คือแบบว่า คือเราชอบแล้วเราก็อยากให้เพื่อนๆได้แบบได้ใช้ แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ โดยเฉพาะที่แบบว่า สายหวานนะคะ อันนี้ จะไม่หวานจนแบบจนเลี่ยนนะคะ แต่ว่ามันเป็นหวานที่แบบ หอมแบบละมุน เหมือนผู้หญิงน่ากอดอะไรอย่างนี้ คือแบบ และเหมาะมากๆสำหรับแบบว่าไปดินเนอร์ออกเดทนะคะ คือดีมากดีงามพระรามแปดเลยนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าใช้คุ้มมากๆ แค่ขวดประมาณเนี้ย อันเล็กๆแบบทดลองนะคะ เชื่อไหมว่าใช้ได้ตั้งประมาณสองเดือนกว่าเลยนะ เพราะว่าฉีดแค่ปั๊มเดียว คือให้ฉีดตรงตรงนี้ค่ะ ตรงท้ายทอยที่เป็นผมอ่อนๆเรานะ แล้วมันจะทำให้แบบว่าน้ำหอมติดทนนานมากๆเลยนะคะ อันนี้คือแนะนำจริงๆนะคะ อืม แล้วก็ อยากจะให้ดูว่าเขาแถมอะไรมา เอส เอ น่ารักมากเลยนะคะ นางชื่อว่า Alofo อ่า Alofo Silverine นางจะเป็น เอ่อ เป็นแบบ เป็นเกย์นะคะ ไม่ใช่ผู้ชายแท้นะ และนางก็จะนิสัยดีมากๆ นาง take care เราดีมากๆเลยนะคะ นางก็จะให้มาหกชิ้นนะคะ อันเนี้ยน้ำหอมแต่ละชิ้นชิ้นเล็กเนี่ย อยากจะให้ดูว่า อยากจะให้ดูว่า อ่า กลิ่นที่เขาให้มาแบบทดลองเนี่ย เป็นกลิ่นแบบไหนบ้าง เพื่อที่แบบสาวๆจะได้ตัดสินใจไปทดลองก่อนที่จะซื้อเนาะ ก็คืออยากจะแนะนำมากๆ อันนี้ก็คือกลิ่นที่ ที่เขาให้มาก็คือขวดนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็หอมมากเลยนะ ชื่อว่า อ่า Attrape Levis ไม่แน่ใจว่าออกชื่อถูกต้องไหมคะ เอ่อ ไม่แน่ใจหรือ พูดติดๆขัดๆ เพราะไม่ได้พูดนานมันก็เลยภาษาไทยก็เลยค่อนข้างแย่นิดนึงนะ เออ อ่า จะ spell ออกมาก็คือ A T T R A P E นะคะ แล้วก็ อ่า Levers ก็คือ อันนี้คือมันมันมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันวันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ อันเนี้ยกลิ่นตัวเนี้ยข้างในก็จะเป็นน้ำสีชมพูแบบนิดๆนะคะ ไม่ชมพูจ๋านะ ก็คือกลิ่นเนี้ย ตอนฉีดตอนฉีดครั้งแรกเลยนะคะ จะออกแบบ fruity นะคะ ก็คือกลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็น Eau de Parfum เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยกลิ่นเนี้ยจะออกแบบว่า fruity หอมแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวแบบไม่ใช่เหมือนกลิ่นตัวนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเนาะ เพราะว่านุ่นก็ไม่ได้เก่ง กลิ่นนี้จะเป็นแบบ fruity ดอกไม้ เป็นดอกไม้ผสมแบบ เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นดอกแบบ ต้องไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีวานิลาแล้วก็ jasmine jasmine ก็คือ ดอก มะลินะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ อันนี้คือ สายหวานเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นจะไม่จะไม่หวานถึงตัวเหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะหวานแบบละมุน แต่ตัวนี้จะหวานแบบ น่ารักสดใสเหมือนวัยรุ่น นะคะ อันนี้ ราคาก็จะไม่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้ California Dream นะคะ California Dream เนี่ย กลิ่นของเขาเนี่ย จะเหมาะเฉพาะ Summer เท่านั้นนะคะ จะจะไม่เหมาะแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนแบบว่า ทุกโอกาสจะจะไม่จะไม่เหมือนสองกลิ่นนี้ที่บอกไปนะคะ หรือว่าตัวนี้ที่พูดไป อันนี้จะใช้ได้ตลอดเวลาเนาะ แต่ตัวเนี้ย California Dream เนี่ย คือ ซึ่ง ชื่อของเขาเนี่ยก็สื่อคำว่าแคลิฟอร์เนียก็คือเป็นแบบอ่าเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วเนาะ ก็คือแบบว่า จะเหมาะเฉพาะ summer เท่านั้นนะคะ กลิ่นของเขาตัวเนี้ย คิดว่า ใน ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบกลิ่นนี้นะ เพราะว่าของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็คือ กลิ่นนี้จะแบบว่าผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี จะไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่แต่งตัวแบบหวานๆ จะแต่จะเหมาะกับผู้หญิงที่แบบว่า แต่งตัวเป็นแบบว่านักธุรกิจไปเที่ยวทะเล คือ เอ๊ะ ยังไงนักธุรกิจไปเที่ยวทะเล คือเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ แต่ก็คือแบบว่า โอเคละ อันนี้ California California Dream เนี่ย คือ สำหรับนุ่นนุ่นนุ่นว่ามันไม่ได้หอมขนาดถึงจะต้องแบบจะต้องซื้อนะ อันนี้คือจะ กลิ่นของเขาจะออกแบบ เหมือนทุ่งเขียวๆอ่ะกลิ่นออกเขียวๆแล้วก็มีดอกไม้ผสม เขียวๆคือบอกไม่ถูกจริงๆเนาะ อันนี้จะออกแบบอควานิดนึงนะคะ ถ้าใครรู้เคยใช้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นแบบว่าอควานะคะ ก็จะ ก็จะรู้กันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะไม่อควาจ๋านะคะก็จะมีแบบ กลิ่นแมนแมนโอเคอันแนะนำแบบแมนดีกว่าเนาะแบบแมนแมนอะเป็นผู้หญิงแบบทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่เหมาะกับผู้หญิงที่แบบหวานหรือว่า ลุคเซ็กซี่หรือว่าหวานนะคะอันนี้ไม่แนะนำเนาะ อันนี้คือแค่อยากจะมาแนะนำว่าอะไรที่มันหอมแล้วก็คืออยากให้สาวสายหวาน ได้ไปตำกันเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ Ombre Ombre Nomade อันนี้ก็คือ ยังไม่เคยได้ลองเลยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นของผู้ชายนะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วขวดของเขาก็จะเป็นสีดำแบบ ดำแบบ ออคริดอะไรอย่างเงี้ย จะฉีดตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า อือหือ กลิ่นนี้บอกเลยนะคะว่า อาหรับมากๆเลยนะคะ กลิ่นอาหรับจ๋าเลยนะแบบ อาหรับแบบเวียนหัวมันคือก็ <laughs> คือแบบอันนี้คือไม่แนะนำเลยนะ ยิ่งไม่เหมาะสำหรับสาวๆเลยนะคะ อันนี้มันเป็นคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ย อูดวูดจ๋ามากๆเลยนะ แต่เออแต่พอแบบ รอ สักนิดนึงมันกลิ่นมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เมื่อตะกี้กลิ่นแรงมากแรงแบบ ปวดหัวเลยอะ เออกลิ่นเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ อูดวูดแบบ เอ่อสาวๆเคยได้ไปเที่ยวประเทศ ที่ประเทศแขกไหมคะที่หรือว่าดูไบอะไรเงี้ยเวลาเขา เขา เผา อืม ที่เป็นไม้ไม้หอมนะคะ กลิ่นแบบนั้นเป๊ะเลยนะ แล้วก็จะมี เหมือนมีกลิ่นดอกไม้มาผสมนิดๆเหมือน แบบบอกไม่ถูกนะแต่ว่าบอกเลยว่าไม่แนะนำสำหรับ ผู้หญิงเลยนะ ผู้หญิงเนี่ยคือไม่แนะนำเลยนะคะ อืมแต่ถ้าผู้ชายเหรอ ก็ต้องไปลองเนาะแต่ว่าคิดว่าไม่แนะนำนะผู้ชายก็ ไม่อยากจะแนะนำอะเออ เพราะว่ากลิ่นเนี้ย คิดว่าสาวๆเอเชียไม่มีใครชอบเลยแหละจริงๆโอเคอันถัดไปนะคะตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเดียวกันกับ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ แต่ จะมีอันนี้ อ่า อ๋ออันนี้ออกชื่อยากมาก ชื่อว่า Les Sables อ่า Rose Rose ก็คือแบบ อันนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามัน มันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ พออยู่ในกล้องอ่ะ อันนี้ก็คือแบบว่า เดี๋ยว spell ให้ฟังนะคะ L E S เว้นวรรคแล้วก็ S A B L E S นะคะ แล้วก็ Rose ตัวเนี้ย บอกเลยว่า เวลาเรา ฉีดไปครั้งแรกนะคะ กลิ่นของเขาจะ จะบอกว่าไง กลิ่นของเขาจะ แรงนิดหนึ่ง ตอนเริ่มต้นแบบว่าเวลาเราฉีดประมาณ สักห้านาทีถึงสิบนาที หลังจากนั้นน่ะ กลิ่นของเขาจะเปลี่ยนไปในทางที่ ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือแนะนำ คือเวลาเราไปทดลองน้ำหอม เวลาเขาให้ลองน้ำหอม ให้ถือกระดาษที่เขาให้ให้เราทดลองก่อน ก็คือ พัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดม แล้วก็เดินไปอีก แบบดูของไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเอามาดมอีกที นั่นแหละคือกลิ่นน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมที่ชัดเจนมากที่สุด คือหลังจากประมาณ สิบห้าถึงสิบ นาทีเนาะ และหลังจากนั้นคือแบบว่าสาวๆก็สามารถตัดสินใจซื้อได้แบบ โดยที่ไม่รังเล เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกลิ่นตัวนี้ให้ดูนะ คือพอพอดีว่า จำชื่อกลิ่นไม่ได้ แต่ว่าก็อยากจะมาบอกให้สาวๆได้ฟังเนาะ กลิ่นตัวนี้นะคะ ตอนแรกเวลาเราฉีดไปกลิ่นจะคล้ายๆแบบ สบู่หรือว่าเวลาเราไปสปา ถ้าสาวๆคนไหนเคยไปสปาแล้วไปแช่ ในอ่าง ที่เขาผสม ที่ว่ามีกลิ่นสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้ ผสมนิดๆกลิ่นแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่ายังบอกไม่ถูก แต่มันจะมีความที่ผสม อ่า ombre อ่ากลิ่นจะผสมแบบ อูดวูดเหมือนคล้ายๆตัวนี้ แต่ว่าไม่จ๋าจนเกินไป กลิ่นตัวนี้จะดีมาก คือจะออกกระมุน แล้วก็มีวูดวูดสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ จะมีความ เป็นดอกไม้เบาๆ จะเหมาะสำหรับ ผู้หญิงที่แต่งตัวแบบเก๋ๆนะคะ ที่แบบชิคๆที่แบบว่า แต่งตัวกันแบบแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นสไตล์เหมือน ผู้หญิง ประเทศ เขาเรียก ประเทศอะไร <laughs> ต้องขออภัย เวลา เหมือนผู้หญิงอยู่ที่นิวยอร์กที่แต่งตัวแบบ เก้ หรูแล้วก็ดูดี เหมือน จะพูดว่ายังไงดีอะ เออแบบนั้นแหละแบบผู้หญิงแบบว่าใส่เสื้อขาว แขนยาวคอตั้งแล้วก็กางเกงสีดำขายาวรองเท้าส้นสูงแบบนั้นเลยนะ อันเนี้ยคือ ดีมากๆเลยนะคะ แต่ เราก็ไม่รู้เนาะว่าใครชอบอะไรแบบไหนบ้างนะคะ ก็ลองไป หาซื้อหาดูนะคะ หรือไม่ก็ ไปละ ไปเอาแบบทดลองมาก่อนเนาะ หรือไม่ก็ไปซื้อแบบขวดแบบว่าทดลองแบบอันเล็กๆมาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขวดใหญ่ ขนาดนี้นะคะ ก็ จะได้แบบว่าไม่เสียดายเงินนะคะ เวลาเราซื้อมาบางที เวลาเราซื้อมาเราก็ อยากจะใช้ให้มันนาน แล้วก็ คุ้มกับเงินที่เรา จ่ายไปเนาะ ถ้าแบบว่า สาวๆคนไหนอยากไปซื้อก็ นุ่นแนะนำมากมากๆเลยนะคะ recommend มากๆ ตัวนี้กับ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนเอ่ย กับตัวนี้ที่แนะนำไปที่ ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นของตัวนี้ อ๋อ หาเจอแล้วค่ะ ที่ที่ spell เดี๋ยวอ่าน เดี๋ยวอ่าน อ่านเป็นตัวให้ฟังนะคะ A T T R A P E นะคะ แล้วก็ ขีด R E V E S นะคะ ตัวเนี้ย หอมมาก อันนี้คือ คิดว่าน่าจะต้องไปซื้ออีกเช่นกันนะ แต่คิดว่ารอให้เป็นเนื่องในโอกาสพิเศษดีกว่า เพราะว่าเราก็ได้ขวดนี้มาแล้ว แล้วก็น้ำหอมค่อนข้างเยอะมากๆในกลุ่ม เดี๋ยววันหลัง วันไหนที่มี เวลาเยอะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังหรือว่าก่อนที่สาวๆจะได้ตัดสินใจซื้อนะคะ แต่ว่าจะเป็นคอลเลกชันสีชมพูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสีดำก่อนหน้านี้คือเคยได้แนะนำไปแล้ว แต่ว่าก็เกิดการดราม่าสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านุ่นก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง แต่จะพูดภาษาลาวก็พูดไม่ค่อยชัด ก็เลยไม่รู้จะพูดภาษาอะไรให้ให้ให้ทุกคนได้ฟังดี แต่ว่าก็อยากให้สาวๆได้ไปตำมานะคะ อันนี้คือดีงามพระรามแปดมากๆ ราคาก็ดีเลยนะคะ สองร้อย กว่าก็คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณหมื่นหมื่นกับพันนิดๆนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมื่นกับสองพันอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้านล่างด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ ก็คือหลังๆนี้ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ บ๊ายบาย